เมาส์กูเกือบตกขอบอะไอสัตว์
Play slow play slow be careful less bomb ต้องเราเข้าจังหวะแบบ ผ่านไปสัก10 วิอะไม่เดี๋ยวไอ้เหี้ยนั้นมันจะระเบิดมา
สตันของคือของใครวะ
ไอ้ลุงอะลุงพลไงลุงพลไงของลุงพลอะ
บีดอะ เชียกูเกลียดลุงพล เออ
เห็นไหม
มาแล้วหนึ่ง
เปลี่ยนเกินเหรอมึง
โอ้โยนว่าวนี่วะ
อะ โยนขึ้นข้างบนด้วยแต่
มึงแฟดนะ
เจ็บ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 
โอเควางสโมก
เฮ้ยรถ
For you.
กูไม่แฟดนะ โอ้
เอานะ
โอ้ยตาดำ
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
อุ้ย กูเดินไอ้เชี่ยเสกมันดันกู
ไปบีไหม
และ
โอ้
บีไหม
อยู่และ
มึงฆ่าลุงพล ดีสัตว์
อยู่หลังมึงนะลองนะ
อุ้ย
โกโกโกบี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 
ไม่ดอมบอม
ไม่ได้วะที่
บอมดรอปบอมดรอปไอ้เหี้ย
ดอมบอบ ดอมบอบ
เดอะฟื้น
wait for me wait for me wait for me
ไอ้เมื่อกี้เสกแม่งบังกู
ว้าวว้าวว้าว
I got the spike.
You come B please.
รอแน่3 2 1 เอาหาย
Yes วะเพื่อนบอก yes
Placing alarm bot.
โอเค yes you are
เพื่อนกำลังวิ่งมาระวังนะ
ปืนรอ2 1
แฟดมันน่าจะหมดละเพราะว่าแฟดมันถูกไม่หว่า
ว้าว พวก มันน่าจะ
อู้วางเปิด CT
โอ้ยเหี้ย
Enemy spike planted.
Last one enemy remaining.
ชิบหายละความหวังของประเทศมาละ
มันไม่มีระเบิดมันไม่โดดมันไม่ได้ฆ่าใคร
ฆ่ากูกับฆ่าเสกก็น่าจะได้ระเบิดใหม่แล้วนะ
อุ้ยเหรอ
เชี่ยเอาวะ ใจเย็นเพื่อน
โอ้ โหโอ้พ่อแก้วแม่แก้วขอบคุณลูกที่ยังให้กระสุนนัดสุดท้ายโดนตัวมันอยู่โอ้ขอบคุณพระเจ้า
<laughs>
I
โอ้ เฮียไม่โดนหัวนัดแรกคือกูใจอยู่เลยแบบไม่
อะไรกำลังจะว่าฆ่าแม่งนะทีนี้ไอ้ปากดีเนี่ย
ไอ้เหี้ย เราควร save ต่อไหมว่าจะได้แบบ
เพื่อนบอกอยากไปบีอะนนท์
I'll take point.
เอาเหี้
Sorry.
ย
เซต smoke ไกลแล้วเข้า
Placing sentry.
โอ้โทษกูไม่ได้ดูแมปเดินกันไปก่อนเลย
ทีหลังก็ได้ อุ้ย
Eliminate.
สวยเข้าได้แล้วเอาเลย
Reloading.
แฟด first
เข้าได้ไหม เอาเข้าเลย smoke เฮ้ยลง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 
เล่นลุงพลแม่เลยอยู่แบกอยู่แบก
ลงลง
Sniper C ไอ shotgun CT be careful
ซีดีซีดี
Blocking sight. Wall raised.
เฮ้ย โอเค วาง มันแงะ
อุ้ย
คนละคนละ
ไอ้เหี้ยลูกซองไอ้สัตว์ ตัวท้ายเป็นลูกซองเล่นแม่งเลย
เอาเลยเข้า
อาแบยับ
ว่ามา
อาแบยับ
ยิง
ผมเย็ดมันไม่ตายสักทีวะ
<laughs> ไปแดกเฮียอะไรมาโหดชิบหาย
ไอ้เจ็ดแม่งโดดออกไอ้สัตว์
ก็ต้องโดดออกไหมไอ้ก็กูตายไปไอ้สัตว์
ไอ้เจ็ดมันโดดออกไอ้เร็ว
ก็ดูเป็นปืนอาร์บีแบ็กไอ้สัตว์
ทุกคนรักชีวิตอานนท์ไอ้เหี้ย
มันโหลดมัน reload ไงแล้วแบบมันคว้างปืนแก๊ปไปแล้วโชคดีไป
มึงจะใช้บักกี้บานจริงเหรอ
เหี้ยมันได้มามันต้องใช้ว่ะเพื่อเป็นการ save เงิน
ได้กูเข้ากลางแล้วกัน
ทำตัวมีเสียงก่อน ทำตัวมีเสียงบอกว่าอยู่นี่นะ ปิด heaven เพื่อความเจ๋ง ไม่ได้ปิด back นะไอ้สัตว์ระวังนะไม่ได้ปิด back นะไอ้สัตว์
แอะ
ชิบหายละ
ปึก
ไปละไอ้สัตว์
สวย มีตัวนะเอาว่าตัว เจอกันไอ้เหี้ย
โอเมนอยู่แลม
อุ้ยโอเมน
ไอ้
ฮิวแล้วฮิวไปหนึ่งที
เหี้ยมาเร็วสัตว์
โอ้ยโดนแฟดเพื่อนโดนแฟด
ได้อยู่
โอ้โห
ลุงพลอยู่นั่นนอนหลบ หลบ
เพื่อนแม่งไปดูลุงพลแฟดแตกทันที
นอนข้ามมาได้ไหม
ได้
โอเค
อุ้ยเหี้ยโดนกันโบช็อปโบ
ไม่โดนไม่ โดน
Let's go
ก็โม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 เดี๋ยวปิดซีดีให้
Placing swarm grenade. Swarm grenade out. Enemy spotted.
อุ้ย
Reloading.
สวย
ของใครวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
Placing alarm bot.
เฮ้ยหลังเข้า หลังเข้ามันบีไฮ
อุ้ย
ใครมันเป็นลูกซองไว้ไอ้เหี้ย
กูเนี่ยแหละ
เฮเว่น
เฮ้ยเหี้ยมาแล้ว
อุ้ย
สวย
ไอ้เหี้ยโดน
มึงขี้ขวาปะเนี่ยนนท์
ที่ขวาไปนัดหนึ่งโดนไป 75
เฮ้ยเหี้ย
แล้วมึ
สวย
ไอซอน
งไปขี้ขวาต่อวะ
กูที่ขวาลูกที่สอง
โห
ลูกแรกกูคลิกซ้าย
ไอ้บัสซอฟ
If you need help figuring out how, just ask.
ถ้ามึงขี้ขวามึงได้ headshot แล้ว
ก็เมื่อกี้ก็ headshot ไปหลายเม็ดเลย แต่ไม่ได้ เพราะว่ากูคลิกซ้ายกันนะไป I don't wanna say that he play with turtle เล่นอย่างกระเต่าไอ้เด็กเวน เฮ้ยเจสไนวะ
อู้เรียวลี่ออฟโอ้
โอเค
ชิบหายละ
เจอนั่นเหรอโอ้โหราคา
ไอ้เหี้ย
กูเอง
มันยิงตีนไอ้สัส
เจอกัน
ระเบิดมา
ละ กลับมา
ก็ได้นะไม่ติด
เหลือความงัดวะ
Ultimate is not ready.
ไปละ อีกลับมา
ดีใหญ่ได้ทันนายจังเลย
ใช่
นายอยากเล่นไหม
แม่
มาฉันยังไม่อยากเลย อุ้ย
ตกใจหมดไอ้เหี้ย Say could you come back here please
<laughs>
เซยูกันไปที่มาแล้วมาแล้วมาแล้วเพื่อนมา แล้ว
Can you thank you
Can you <laughs> Can you Thank you
เอาไหมนนท์
อะไรก็ได้นะมะ
ไม่หมายถึงว่า เอามันไหม
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยข้างหลัง
กู initiate กัน
เหี้ยไม่กว้าง
รอ เข้าเด เข้าเด นี่อยู่
ถูกเทป
โน้นเทียก่อน
Player standing.
มึงจะดูกำแพงทำไม
30 seconds left.
หันไม่ทัน เอาเฮ้ยเอาเว้ย
เฮ้ยมันสไลด์เร็วหน่อยเนาะโอ้โห
โอ้โหไอ้เหี้ยกอกหูเลยเอาตายหาหมดแล้วเหรอ
ได้มาละ
เย็ดเมม
มัน
นี่นนดูกำแพงไอสัตว์ไอ้เหี้ย
Everyone makes fun of German efficiency. Ha ha.
Why you what O
Laughing to you, I get this? Reloading.
เรือวะ อ๋อหมายถึง
I have extra money if anyone needs. I'm gonna save.
เจียเป็น
กู come back
แค่กูทำแบ็ค ไอ้เหี้ยเจ็บ
มันเอา ยังวะมันเอายังวะ
yes it is ไอ้เหี้ยมันได้ snipe ไปแล้วไอ้สัตว์ต้อง
เหี้ยเพื่อน
smoke ดีนะจังหวะเนี้ยต้องรอเลสก่อน
แต่มึงเป็นเพื่อนกันเลย
I got the spike. I dropped the spike.
กูมีอันติคาเคโนชิบิชู
Enemy spotted. I got the spike.
โอ้ยเหี้ยนนท์ไหมซื้อ
มันไม่มันเดินทะลุ smoke มามันเดินทะลุ smoke มามันใจกล้า
อ๋อ
ใจเด็ดดี
Sniper here sniper here be careful
Reloading.
เชื่อแพ้เถอะ
โอ้ยลุงพลไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยพลน้ำมนต์เร็วๆเข้าทางซ้ายเขียนซ้ายได้เขียนซ้ายได้ไอ้เหี้ยจะตายโง่จังวะ ฆ่าได้เสกข้างใน
One enemy remaining.
สวย ขโมยลุงพลคนสุดท้าย
อ้าว
เจย
ไม่รู้สวยนนท์
สวย
เฮ้ยเอามาเปล่าขึ้นมาไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
เออสวย
เอามาเปล่าขึ้นมาไอ้สัตว์
โอเคเรา
Just
ตัด snipe มัน ทิ้งไปแล้ว
take in my lab. I'll fix it up.
อ๋อ มันมี snipe ป่ะเนี่ยไม่มีเข้า B ป่ะ
No don't buy up
ชูวีโกบี
for we
Don't buy an off Jade you too stupid to use it.
โอ้โห
โอ้แต่ sorry sorry you are
เดือดจัง
too slow I mean ตบปาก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  sorry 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 sorry
ไอ้เหี้ยน้องร้องไห้แล้ว
ไอ้เหี้ย so sad so sad สัตว์
เย็ดแบ รอเล็กรอเล็กคนพี่ออกมาขอโทษขอโทษ ไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
Remember in your bone Remember in your backbone Don't buy
เดี๋ยว แบ็คบน
off in attacker ไอสัตว์
เปลี่ยนแล้ว มาแล้วถอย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 
ไอสัตว์วิ่งดีวิ่งดีไอเหี้ยวิ่งวิ่ง
ถอยถอยถอยไม่เกี่ยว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 อย่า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 มันอยู่กลางมันอยู่กลางมึง
ปรากฏว่ามันอยู่กลาง
เอาเชี่ย
ตายแน่มึงตายแน่
เฮ้ย
บอกแล้วไอ้สัส เป็นไงไอ้สัสกูมึงขอบคุณกูเลย ขอบคุณกูเลย
ไอ้เหี้ยน่ากลัวสัตว์
โอเคเข้าไป
เดี๋ยว รอเสกน้ำร่องอ่ะ
สเต็กคุณหยุด
เสก
อุ้ย
อุ้ย
โอ้ย
ชิบหาย
สามตัวเนี้ยโอ้ไปเอไหม
กูโดน
โอ้
Here.
ได้
Should we go A? I think you should go A
Enemy spotted.
fast. กูลงพลอยแล้วลงพลอยแล้ว
อุ้ยขอบคุณครับ
ไอ้เชี่ยเอ้ยเพื่อนเออกูแฟดเปิดได้
ลงพลอยแล้ว โอเอ go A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  fast fast check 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 we have no time มึงคงไม่นี่หรอกเนาะ ว้าวได้ไหมนนท์เคลียร์ดูนะ
เลน่าอยู่ heaven เลน่าอยู่ heaven
30 seconds left.
โอ้บักปวบ
โอเคโอเมนอยู่ B เลน่าอยู่ heaven รู้แค่นี้
กูไม่น่าห้าวกับแม่งเลย
เอ้ยโดนเฉย
ชิบหายแล้วกำลังไปว่ะกล้วยรอแป๊บ
ใช่โอ
โอ้โหกูอยู่ตรงมันอยู่ใกล้กูมากๆเลยขอโทษทีว่ะ
้ โนปีโนปีให้เออ
สวย
โอ
Last player standing.
อุ้ย้เข้าไปแล้วเอ้ามันเข้าไปได้วะ
โอ้ย
อุ้ยอะไรวิญญาณผ่านหน้า
โอ
โอ้ย
้ โดนหลอกไปดิ
โอ้ย
เชี่ยเอ้ย
แกมันแพ้ เด็กแผนเยอะนะไอ้พวกเหี้ย
เราต้องเข้าเร็วว่ะ เฮีย
กูไม่น่าเปลี่ยน
เชี่ยวิญญาณ
เสียดาย
ใจเลย
ผ่านหน้า
กูน่าจะเข้าไปกับพวกมึง
Just, you know,
ใช่
from the front.
No money ว่ะไอ้เหี้ยหกมา
Anyone need anything?
อยากได้อะไรพอมา
ขออะไรงั้นเหรอ
ซื้อจงเอาทุกอย่างดิ
ขออย่ายอมแพ้
Can I get this?
ขอทุกอย่างเอามาทุกเอาเชี่ยม
ใช่ตานี้ก็คือตา
จริง save ไปก่อน save ก่อน save ก่อนตาหน้าเราจะได้
สุดท้าย
buy กันได้
โอเคเราจะ thrifty กัน We are thrifty thrifty
Yeah thrifty.
Let me show you how the boss does it.
Wait, wait, wait for grenade. หาเหี้ยสองหนึ่งหัว
Good for you.
เจ็ดเค
โอ้ เข้า
แฟต โอ้โห
ขวา
โอ้โห
เอาด้วยไอ้เหี้ยอยู่ในกันโอ้ขาวหมดไม่เป็นไร
โอ้ you can
Let's go fast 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 fast
revive you can revive
ไอ้ เหี้ยมัน
revive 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 you can revive เซก
Your duty is not
Go fast.
great.
โอ้ยเหี้ยในไซส์โอ้ยขอบคุณครับ อ้าชนะตาเซฟไอ้เหี้ยไปไม่ได้กันวะ
ติปตี้ติปตี้ไอ้โทษ อยู่ติปตี้เป็นไงล่ะไอ้เหี้ย
Attackers win.
GG โอเค เอ้า โอ้โหพิมพ์ไม่ทัน
ทำไมจะพูดอะไร
บอกว่าเลสแม่งดู YouTube เยอะไอ้สัส <laughs> ดู YouTube เยอะจริงไอ้เหี้ยเนี่ย